เล่นหูเล่นตาจังเลยนะชอบละสิมีผู้ชายมาคุยด้วยอ่ะ หมั่นไส้เว้ย
หึงเขาละสิ
จะหึงทำไมพูดจาเลอะเทอะนะมาเดือ
ว่าแต่แกเถอะทำไมถึงยังไม่มีแฟนล่ะ
หล่อๆแบบฉันเนี่ยถ้าจะมีแฟนต้องระดับดาราเท่านั้นจ้ะ
โอ้โหพอรูปหล่อพอเทวดาสร้างอย่าให้ฉันรู้นะว่าที่จริงแกมีใครอยู่ในใจแล้วอะ
ในใจฉันน่ะมีแค่น้องหมีเนยเท่านั้นแหละเว้ยไม่เชื่อมาแหวกดูใจได้เลย
จ้า สบายแล้ว
มองอะไรหลบไปได้แล้ว ยังไงผู้ชายให้ไปส่งเหรอ
ยุ่งอะไรด้วยฉันต้องตอบคำถามแกด้วยเหรอ
นี่คุยดีๆด้วยแล้วนะ แล้วกลับไงอ่ะ
ห่อไปมั้ง
ห่อไว้เหรอขึ้นมาเดี๋ยวไปส่ง ยังอยู่ที่เดิมไหมผ่านทางนั้นพอดีอ่ะไปเปล่า
อยู่แล้วนี่ยังขับซิ่งเหมือนเดิมปะ
ถ้ามีคนนั่งไปด้วยอ่ะก็ขับไม่เร็วหรอกมาขึ้นมา
ไม่เอาอ่ะไม่ไปด้วยดีกว่า
นี่กูสาห์คุยด้วยดีๆแล้วนะมาอยากเป็นมิตรนะเฮ้ย
ไม่ต้องพูดเลยไม่อยากเห็นหน้ากันอีกไม่ใช่หรอความเป็นเพื่อนก็คงมีให้ไม่ได้แล้วไม่ใช่ไง ฉันว่าจะไม่อะไรแล้วนะแต่พอเจอหน้ากันใหม่แกก็บอกกับทุกคนว่าไม่รู้จักฉันไม่ใช่หรอ
ก็ตอนนั้นมันตกใจอ่ะใครไปคิดว่าจะเจอกันที่นี่อ่ะ
ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันแต่เรื่องมันก็ผ่านมา 5-6 ปีแล้วมาตึงใส่กันแต่แรกฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ
ฉันก็ไม่ค่อยอยากไปส่งนักหรอกแค่พอดีผ่านตลาดปลา
ผ่านตลาดปลาแล้วมันทำไม
ก็แค่จะเอาพยูนบกแบบเธอไปส่งไง
ไอ้นิวไอ้ปลาหมอคางดำ ฉันว่าเราจ้าง influ มาโปรโมทดีกว่า
โอ้ย influ มันถึงแค่ผู้ติดตามก็ยิง ad ไปเลยสิ
แต่ influ ที่เราจะจ้างผู้ติดตามเขาเป็น target เรานะ
สองคนนี้ก็กัดกันทุกเรื่องเลยอะ
เอาเงินที่จะไปจ้าง influ เนี่ยไปยิง ad เองเลยดีกว่า
เพราะแกมีความคิดแบบนี้ไงถึงได้สอบตกวิชา marketing อะ
โห แล้วใครมันมัวแต่เมาจนตื่นไปสอบตัวท้ายไม่ทันจนได้เรียน summer อะ
แกปล่อยให้มันทะเลาะกันไปดูสิว่าพวกมันจะหลุดพูดอะไรออกมาอีก
ก็ดีกว่าแกแล้วกันไปเรียนทั้งที่ไม่อาบน้ำนางเก๋าขี้กากจนอาจารย์คิดว่าเป็นผงช็อกอะ
จะให้ฉันอาบตอนไหนก็แกเล่นนั่งแช่ห้องน้ำนานซะขนาดนั้นน่ะสมควรอะไรที่เป็นลิซี่อ่ะ
รู้จักกันมาก่อนเคยนอนห้องเดียวกันด้วยเหรอเนี่ย
อีนิว นี่มันเรื่องส่วนตัวเกินไปแล้ว
ทำไมทีงี้อายเหรอฮะ
คุณปีใหม่ครับ ผมซื้อขนมมาฝาก ไม่รู้ว่าคุณจะชอบหรือเปล่า
ชอบสิไม่ชอบได้ไงตาโตซะขนาดนั้นน่ะเห็นขนมร้านโปรดไง ปีใหม่มันกินหมดแหละตะกายจะตายอามที่บ้านแกมีโรงสีข้าวป่ะปีใหม่กินข้าวทีนะเว้ยกินไปกระสอบ
แค่กินหมดผมก็ดีใจมากแล้วครับ ผมขอกลับไปในก่อนนะ แบ่งกันกินได้นะครับ
ขอบคุณนะคะอาม
จบบริหารธุรกิจหรือว่าจบบริหารเสน่ห์มาเนี่ยเล่นหูเล่นตากับผู้ชายทุกวัน
นี่ก็จะกัดเขาทุกเม็ดเลย วันนี้ไปกินส้มตำดีกว่า
อ้าวแล้ว ปีใหม่ไม่ลงมาด้วยเหรอ
อ๋อ อามาขอไว้อะว่าจะพาปีใหม่ไปกินเองหลังสารภาพรักเสร็จ
แกว่าปีใหม่จะรับรักอามปะ
เออฉันว่าก็ไม่แน่นะอามเขาก็ดูเป็นคนดีเหมาะสมกับปีใหม่อยู่นะ
นี่ตอบตกลงไปแล้วเหรอ
แกจะไปขัดเขาทำไมนั่นเรื่องส่วนตัวของเขานะแกไม่มีสิทธิ์
ใช่ คนเขาจะคบกันน่ะ แกจะไปขัดทำไม
ไม่ฉันไม่ให้คบเว้ยฉันก็เล่าของฉันอยู่
ฉันว่าแหละว่าแกสองคนน่ะรู้จักกันมาก่อน
เออใช่ ฉันกับปีใหม่อ่ะเคยเป็นแฟนกันมาก่อน
แล้วทำไมก่อนหน้านี้แกถึงไม่ยอมรับว่ารู้จักกับปีใหม่มาก่อนล่ะนิว
ตอนนั้นฉันยอมรับว่าฉันเคืองอ่ะที่ปีใหม่บอกเลิกฉันก่อน
อืม นิวเคยพูดว่าตอนที่เลิกกัน แม้แต่ความเป็นเพื่อนก็จะไม่มีให้ คงโกรธฉันมากอะ
ก็ไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นหรอกก็แค่กลบเกลื่อนตัวเองอะว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว
แต่ยังไงอะปีใหม่เขาก็เลือกแล้วนะ สุดท้ายแกก็เป็นได้แค่แฟนเก่า
ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะคะ แกปากแข็งเองก็หัดเป็นลูกผู้ชายหน่อยสิ
คนนี้เองสินะครับ ที่คุณบอกว่ายังลืมไม่ได้ ปีใหม่เขาปฏิเสธผมครับ แต่ขอรับดอกไม้เอาไว้ เขาบอกว่ายังลืมแฟนเก่าไม่ได้
ฮะแฟนเก่า นี่อย่าบอกนะว่าก่อนหน้านี้มีใครอีกอะ
จะใครล่ะตั้งแต่ฉันเลิกแกไปฉันยังไม่ได้มีใครเลย
อ้าวแล้วที่บอกว่ายังลืมแฟนเก่าไม่ได้นี่
เออ ยังไม่เข้าใจอีกเหรอไอ้สมองถั่วเขียว
อ๋อสาเหตุนี้นี่เองที่แกยังไม่มีแฟนเพราะว่าลืมเขาไม่ได้เหมือนกันสินะ
ครับ ดอกไม้ช่อเนี้ยขอซื้อต่อได้ปะ ปีใหม่ เรา กลับมาคบกันนะ
นี่จีบมันเสร็จยังหิวข้าวเว้ย
เฮ้ยผมงอก
โอ้ยไม่มี
มีเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยมีอะไรล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวแกล้งกันแรงๆจะได้เลิกกันอีกรอบนึงหรอก
นี่แหละนะคู่แท้ต่อให้เลิกกันไปแล้วนะ ถ้ามันใช่อ่ะโลกมันก็จะเหวี่ยงให้กลับมาเจอกันอีกรอบ
แล้วแกล่ะมาเดี๋ยวอยากให้โลกเหวี่ยงแฟนเก่ากลับมาไหม
ไม่เอาหรอกขนลุก
ทำไมอ่ะเขาแย่มากเลยเหรอ
ก็แฟนเก่าฉันมีแค่คนเดียวอ่ะคบกันตอนอนุบาลที่สำคัญ เป็นผู้หญิงด้วยอะสิ
ทำไมก็สวยกว่าเมียเหรอ
นี่ปากเหรอ